สวัสดีครับ ทำโจทย์ให้โคตรคล่องกับผม Ajarn Ake นะครับ เราจะมาฝึกวิทยายุทธจี้จุดวิชาคณิตกัน ฝึกลมปราณกันทุกวันคลิปละ 1 โจทย์ถ้วนนะครับ คลิปนี้เราจะมาอินทิเกรต x กำลัง2ส่วนด้วย x บวก2ทั้งหมดกำลัง3 dx กันนะครับ ลักษณะโจทย์เป็นเศษส่วนพหุนามนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้การแยกเศษส่วนย่อยในการอินทิเกรต แต่ว่าข้างล่างนะครับมีปัญหานิดนึงคือ x บวก2มันกำลัง3เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราแยกเป็นเศษส่วนย่อยมันก็จะเริ่มต้นด้วยการ a ส่วนด้วย x บวก2 b ส่วนด้วย x บวก2กำลัง2แล้วก็ c ส่วนด้วย x บวก2กำลัง3นะครับ วิธีทำเนาะเราให้นะครับเจ้า x กำลัง2ส่วนด้วย x บวก2ทั้งหมดกำลัง3นี้หน้าตาเป็นเศษส่วนย่อยบวกกันคือ a ส่วนด้วย x บวก2บวกด้วย b ส่วนด้วย x บวก2กำลัง2นะครับแล้วก็บวกด้วย c ส่วนด้วย x บวก2ทั้งหมดกำลัง3นะครับเมื่อเราแยกเป็นแบบนี้นะครับลำดับถัดไปก็คือเราจะมาหาค่าคงที่ a b c กันว่าคือเลขอะไรเนาะโดยใช้วิธีการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับได้ว่า x กำลัง2ส่วนด้วย x บวก2กำลัง3นั้นจะเท่ากับ a มีตัวส่วนคือ x บวก2ก็คือขาด x บวก2อีก2วงเล็บเนาะ ในขณะที่ b เนี่ยมี x บวก2แล้วกำลัง2ก็คือขาด x บวก2กำลัง1เนาะ ในขณะที่ c cat ไม่ต้องทำอะไรก็มีตัวส่วนเป็น x บวก2กำลัง3อยู่แล้วเนาะจากตรงนี้เราจะเห็นว่าตัวหารของพหุนามทางด้านขวามือเหมือนกันเลยแปลว่าข้างบนก็จับบวกกันได้เลยและต้องเท่ากับด้านซ้ายมือก็คือ x กำลัง2เนาะดังนั้นนักเรียนจะได้ว่า x กำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ a คูณกับ x บวก2กำลัง2บวกด้วย b คูณกับ x บวก2กำลัง1นะครับแล้วก็บวกด้วย c cat หลังจากนี้นะครับวิธีการหา a ใหญ่ b ใหญ่ c ใหญ่เราก็จะใช้วิธีการแทนค่า x ที่เหมาะสมลงไปนะครับเราให้ x เป็นเลขลบ2นักเรียนจะได้ว่าด้านซ้ายมือก็จะกลายเป็นลบ2กำลัง2ก็คือ4เนาะส่วนตรงด้านขวามือนะครับมีวงเล็บ x บวก2เมื่อไหร่นะครับบวกด้วยลบ2เข้าไปก็จะเป็น0เพราะฉะนั้นก็จะได้ค่า c cat ออกมาเป็นเลข4นะครับต่อไปคุณครูให้ x เป็นเลขลบ1นะครับการกำหนดให้ x เป็นเลขลบ1ด้านซ้ายมือจะได้เป็นลบ1กำลัง2ก็คือ1ส่วนด้านขวามือนะครับที่ x บวก2เนี่ยใส่ลบ1เข้าไปก็จะกลายเป็น1กำลัง2เนาะตรงนี้ก็จะเป็น1เฉยๆก็กลายเป็น a บวก b บวก c เท่ากับ1นะครับเนื่องจากค่า c คือเท่ากับ4เนาะเราก็จะได้ว่า a บวก b เท่ากับลบ3นะครับ a บวก b เท่ากับลบ3อีกครั้งหนึ่งนะครับที่อาจารย์จะลองสุ่ม x ดูก็คือให้ x เป็นเลขลบ3ดูนะครับให้ x เป็นลบ3ดูเราจะได้ว่า x กำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ9ส่วนทางด้านขวามือนะครับ ลบ3บวก2เนี่ยมันจะได้ลบ1เนาะเพราะตรงนี้ลบ1กำลัง2ก็ได้เป็น a ส่วนตรงนี้เป็นลบ1คูณ b ก็เป็นลบ b เนาะก็กลายเป็น a ลบ b บวก c เท่ากับ9ครับแต่ว่าเราทราบว่า c cat เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ4ถูกไหมเพราะฉะนั้นย้ายข้างไปก็จะได้เป็น5เท่ากับ a ลบ b นะครับเอาละเรามีสมการที่ 1 แล้วก็สมการที่2นะครับจับ2สมการมาบวกกันเราจะได้ค่า a นะครับเอาเบอร์1บวกกับเบอร์2เราก็จะได้ว่าอะไรลบ3บวก5ได้เป็น2เท่ากับ 2a ก็เลยได้ a มีค่าเท่ากับอะไรเท่ากับ1เนาะนะครับสุดท้ายเอา a ไปแทนในสมการ1หรือสมการ2ก็ได้นะครับครูไปแทนสมการ1ครูจะได้ b boy นะครับแทนค่า a ในสมการที่1เราจะได้ b boy ออกมาเท่ากับ ย้าย1ไปลบลบ3ก็เป็นลบ4ครูก็เลยได้ค่า b boy ออกมาเป็นลบ4นะครับจากที่เราได้ค่า a b c เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับการ integrate ของเราก็สามารถย้ายไปเป็น integrate เศษส่วนย่อยได้แล้วดังนั้นการ integrate x กำลัง2ส่วนด้วย x บวก2ทั้งหมดกำลัง3 dx นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ integrate a ส่วนด้วย x บวก2บวกด้วย b ส่วนด้วย x บวก2กำลัง2แล้วก็บวกด้วย c ส่วนด้วย x บวก2กำลัง3นะครับ dx เราก็จะแยกเป็น integrate แต่ละชิ้นโดยอาจารย์ดึงค่าคงที่ a b c ออกไปนอกเครื่องหมาย integrate ด้วยเนาะเริ่มต้น a นะครับ a ของเรามีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น integrate 1ส่วนด้วย x บวก2 dx อันที่2 b boy มีค่าเท่ากับลบ4นะครับก็กลายเป็นลบ4 integrate x บวก2กำลังลบ2 dx นะครับสุดท้ายนะครับ c cat มีค่าเท่ากับ4ก็กลายเป็น4 integrate x บวก2กำลังลบ3 dx นะครับก็ integrate แต่ละชิ้นก็จะต้อง d ตัวเดียวกันเนาะนะครับอันแรกก็คือ integrate เศษ1ส่วน x ลบ2บวก2คุณครูก็ต้อง d x บวก2ถูกไหม diff x บวก2ได้เท่าไหร่ครับได้1เนาะหารไว้ในขณะที่อันที่2นะครับลบ4 integrate x บวก2กำลังลบ2ครูก็ diff x บวก2เนาะ diff x บวก2เหมือนเดิมเลยก็ได้1หมดทุกตำแหน่งแหละครับอันสุดท้ายก็คือ4 integrate x บวก2กำลังลบ3ครูก็ diff x บวก2เหมือนกันก็จะหารด้วยเลข1เหมือนเดิมเนาะเอาล่ะ integrate เศษ1ส่วน u ก็จะได้ ln ค่าสมบูรณ์ u ก็คือค่าสมบูรณ์ของ x บวก2อันที่2ก็จะกลายเป็น integrate u กำลังลบ2ก็ได้ u กำลังลบ1นะครับก็คือ x บวก2กำลังลบ1หารด้วยลบ1อันสุดท้ายนะครับ integrate เจ้า x บวก2กำลังลบ3นะครับก็จะได้เป็น u กำลังลบ2เนาะก็คือ x บวก2กำลังลบ2หารด้วยเลขลบ2แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่4นะครับจัดหน้าตามันอีกสักเล็กน้อยก็กลายเป็น ln ค่าสมมูลของ x บวก2อันกลางลบลบเป็นบวก4นะครับหารด้วย x บวก2และอันสุดท้ายบวก4หารลบ2ก็ติดลบ2หารด้วย x บวก2กำลัง2เนาะบวกด้วยค่าคงที่ c ครับ